สะเจ็ดมือพ่อไปสั่งพ่อบ่มีพ่อนี่พ่่อนีเจ้าแม่เด็กแม่ของแม่เขาให้ไม่ถูกยุดไม่เข้าสะเจ็ดมือใส่หอบเดือดมึงไม่ได้ป้องน้องหอกดูใช่ไหมบอป้องงานนามอ๋วดูมันกำลังชิงดับได้ดุญเอาฟ้าให้อันนี้เป็นเงินจ้าเพิ่นเพิ่นผู้ใจดีแหละเนาะอันนี้ก็เป็นเงินฟ้า ฝากให้เพราะว่าร่างผู้น้อยผู้นี้น่ะร่างน้อยผู้นี้น่ะเดี๋ยวนี้ได้อาจจะเจะจะมานี้ยจะมันจะเข้างองเข้าเลยก็ได้ไอ้สาวเจ็ดมือเจ้าสาวเจ็ดมือพ่อไปใส่พ่อบบมีพ่อนี่พ่อนี่เจ้าเราแม่เด็กแม่ของแม่สาวหน่อยให้ไม่ทุกยุดไม่เข้าสาวจ็ดมือพี่น้องมาเบิ้งมาเบิ้งมาเบิ้งสาวจ็ดมือใส่หอมเดือนโอ๊ยบักข้ามเลยบักข้ามหนี่งเจ้า ซื้อผู้ชายเนาะอายุ27มื้อบ่ถูกซ้ําค่ะมื้อแล้วแม่ก็บ่อยู่แล้วเนาะแม่ไปรับจ้างเนาะกมีปอ๋อนี่เป็นเงินแซนึงเฮาไปซื้อนมให้หลานสิวก็เป็นเงินของไอพรเนาะเงินพรอ่าเพิ่นเพิ่นฝากมาให้โอ้ยเดอมาเบิ่งนาเบิ่งนาเด้อเอาอยพี่น,น,นามาพีา่น,น้องมากินนมออกลๆด้มวดาจะอ

อกินนมเลยเนีอันนี้เป็นเป็นแม่เฒ่าเนาะเป็นแม่เฒ่าชื่อยังแม่เฒ่านะบัววันบสแม่เฒ่าบัววันเนาะอยู่บ้าน4เมืองอยู่บ้าน4เมืองเมืองสบุรี่าเพิ่นเลี้ยงหลานเอ้แล้วก็อันนี้เป็นนาบ่นี่มน่ก็มาเอาน้องเนาะเองินือนมลเด้องิน้นมเด้อเอแม่กปะปไปอันเฮ็ดเวียงือยังล่ะวะ Bi là lắm nim bóng Sông ừ, cứ tôn cán? Ui cự tóc Sông cán ninh ninh nọ sư Sông cán. Ngay như đi vi hang đưa. Ui ngày nòi như vậy. Hang ninh đèn yêu hãy Vâng, mình hãy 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 đê, đê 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 hãy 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 Hai hay hết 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 thì... hết hết thì hết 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 mẹ này, đi, hết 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 đây hết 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 เดี๋ยวาเจ็ดมือแล้วก็บุญยุก็เอาเงินนะเพื่อนจากเอฟซเพื่นฟังมาหนึ่งเส้นเนาะร้านหน้อยนี้ขอบใจพังอุญมัดหนึ่งเช้าพงเสือพังคงสอบพางขาพังอะไรพงมานพังห้างพังนี้ตนาไปอ่ะอืขอบใจพููมหาไมเด้อเดี๋ยวเจ็ดมือเืจ็ดมือ